คุณกำลังฟังคิดในใจ PODCAST สวัสดีครับ อยู่กับคิดในใจ PODCAST กันอีกแล้วนะครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะฮะ กับผมเม่นนะฮะ แอดมินเพจคิดในใจนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานพอสมควรครับ กับสถานการณ์ในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นช่วงโควิด -19 นะครับ ก็ มีเหตุการณ์มากมายยอดผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเป็นหมื่น ยอดผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนต่อวันนะครับ เป็นเรื่องที่ หนักหนาสาหัสแล้วกันในปีนี้นะ เพราะว่าถ้าจะให้รีวิวปี 2021 เนี่ยก็มีได้คำเดียวเลยว่าห่วยแตกและแย่มากๆอะเนาะ อีกอย่างหนึ่งครับนอกจากที่เราต้องระมัดระวังตัวกันในแบบช่วง สถานการณ์ไม่สู้ดีแบบนี้นะฮะ ก็คือ สำหรับคนที่มีความรักนั่นเองฮะ มันต้องแยกกันกักตัว 1 ละ 2 มีทั้งแบบคนที่อยู่ด้วยกัน นึกออกไหมฮะ แต่วันนี้ผมจะโฟกัสไปถึงคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็อยู่ไกลกัน ขอตั้งชื่อตอนวันนี้ว่ารักทางไกลทำยังไง ให้รอดนะครับ เปิดหัวมาแบบนี้นะฮะ รักทางไกลก็ต้องบอกว่ามันเป็น 1 ไกลเพราะสถานการณ์ เราอาจจะบ้านอยู่ใกล้กัน หรืออยู่กรุงเทพ หรืออยู่เชียงใหม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าต้องอยู่บ้านกักตัวไว้ ด้วยโรคโควิดนะฮะ ทำให้ห่างกัน อีกแบบหนึ่งเป็นเรื่องของอยู่ไกลกันจริงๆ คนหนึ่งเชียงใหม่ คนหนึ่งกรุงเทพ คนหนึ่งนครศรีธรรมราช คนหนึ่งพิษณุโลกอะไรประมาณนี้นะฮะ มันไกลกันด้วยระยะทางเป็นทุนเดิมอยู่นะ ยิ่งไกลแล้วก็ยิ่งหวั่นใจว่าจะทำยังไงกับความรักดี จะรอดไหม หรือจะ บริหารความรู้สึกในช่วงนี้ยังไงฮะ อยากจะให้ฟัง PODCAst อันนี้นะฮะเผื่อจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย แล้วก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะฮะ เริ่มกันที่ต้องถามตัวเองก่อนเลยครับว่าคุณเป็นแบบไหน สิ่งที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะ ไกลแบบระยะห่างของ โรคภัย กับไกลแบบเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ลองดูว่าไกลขนาดไหน พอได้คำตอบปุ๊บ เราก็ลองมาคิดดูว่าเฮ้ยขอพูดถึงในมุมของโรคภัยที่ทำให้เราต้องไกลกันก่อนนะครับ เป็นเรื่องที่เราฝืนธรรมชาติไม่ได้ 1 คือต้องมีความเข้าใจว่าเฮ้ยมันเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าจะมาเจอกันนะฮะ งานการอะไรต่างๆนานาไปเจอคนมากมาย แล้วก็ ถ้ามาเจอกันเราจะเสี่ยงไหม วิธีบริหารความรู้สึกในช่วงนี้ต้องทำยังไงล่ะ สื่อสารกันให้มากขึ้นนะครับ พูดคุยส่งข่าว ส่งความคิดถึงความรู้สึกต่างๆให้มากพอที่จะทำได้ เพราะว่าเราฝืนธรรมชาติไม่ได้นะครับ 2 ก็ต้องทำความเข้าใจว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ เรางองแงกัน เพื่ออะไรเรางองแงแล้วถ้ามันมีคนติดเชื้อขึ้นมาเราจะเป็นทุกข์หนักกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะงั้นก็ต้องอดทนนะผมว่าเป็นคำเดียวที่เห็นได้ชัดที่สุดในช่วงนี้นะครับถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันพอมีแกปช่องว่างจะไปหากันก็ได้ก็ลองดูครับหรือจะวิดีโอคอลไปก่อนก็ได้ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปเนาะเพราะว่า ผมว่าต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวต่างมีคนที่ต้องห่วงใย เราถ้าเราเอาเชื้อไปติดเขา เราก็จะรู้สึกผิดไปตลอด นะเช่นเดียวกันถ้าเขาเอาเชื้อมาติดเราแล้วเราไปแพร่ต่อให้ใครก็แล้วแต่ ก็จะรู้สึกผิดกันไปอีกเพราะงั้นเอาให้ชัวร์ดีกว่าอันนี้คือเรื่องของในช่วงของโควิดนะฮะที่ต้องห่างกันนะสรุปเป็นสั้นๆก็คือต้องอดทนครับแล้วก็หมั่นเติมความรู้สึกให้มันไม่ขาดหายนะครับผมแล้วก็เข้าใจในความเป็นไปของธรรมชาตินะครับอีกแบบนึงฮะไกลด้วยระยะทางครับปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความรักแบบนี้อยู่ในคนหลายๆคนมากมายนะครับว่าด้วยโลกออนไลน์ครับการแชทกัน ใน Facebook LINE หรือแอปหาคู่ต่างๆนะครับมีโอกาสที่จะทำให้เราเจอคนที่ถูกใจแต่ว่าอยู่ไกลกันนะครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ก็พอมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมัน spark กันแล้วทำยังไงเคยเจอกันไปเจอกันได้หรือบางคนไม่เคยเจอกันก็มี มาพูดถึงเรื่องความรู้สึกของการที่ต้อง รักกันระยะไกลวิธีดูแลก็คือ1ครับเช็คตัวเองก่อนเช็คตัวเองยังไง เช็คตัวเองว่าเฮ้ยปึ๊บเราจริงจังคนนี้แค่ไหน เราวางอนาคตไว้ยังไงคือลองนึกภาพตามว่าต่างคนต่างมีงานที่รักอยู่ตรงนี้และมีคนที่รักอยู่อีกที่หนึ่ง นะครับคงไม่มีใคร จะทิ้ง สิ่ง ที่ทำอยู่หรืองานที่ทำอยู่ แล้วไปอยู่กับอีกคนหนึ่ง ได้เลยทันทีหรอกนะครับ เพราะว่าการที่จะตัดสินใจครั้งใหญ่นะมันเรื่องใหญ่มากนะฮะแล้วก็เอาเข้าจริงๆไม่ควรจะต้องมีใครละทิ้งความฝันของตัวเองเพียงเพื่อ ไปเอาใจอีกคนหนึ่งหรือทำให้อีกคนหนึ่งประทับใจนึกออกไหมฮะอันนี้ผมพูดในมุมของผมเองนะฮะมุมมองของคนอื่นหรือมุมมองของคนอีกหลายคนอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้แต่ผมให้คุณลองนึกภาพตามแบบที่ผมคิดดูนะครับเข้าใจตรงกันนะฮะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเรารักเขามากพอ หรือเราระวังอนาคตว่าคนนี้ใช่ก็ลองดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในช่วงที่เรายังอยู่ขั้นบันไดที่1อยู่ก็คือยังไม่แต่งงานนะฮะก็คือขั้นแรก คบกันอยู่ เราบริหารการจัดการยังไงดีล่ะงานที่รักก็ต้องทำนะคนที่รักก็ต้องการเวลาเพื่อที่จะไปใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยอันดับแรกก็คง ต้องเป็นการแบ่งเวลาครับแบ่งเวลาในที่นี้ตามแก๊ปของงานก็คือเสาร์อาทิตย์ถ้าได้หยุดนะครับคงต้องบินไปหากันมั้งแหละหรือว่าคงต้องตกลงกันว่าฉันไปเธอไปสลับกันไหมหรือเราเจอกันที่ไหน ยังไง นั่นคือทางออกแรกๆที่สามารถทำและเห็นภาพได้เลยว่ารักทางไกลจะไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ก่อน ถ้าอย่างที่ย้อนกลับไปข้อหนึ่ง ถ้าเรารู้สึกว่าเราจริงจัง การไปใช้เวลาคลุกคลีอยู่กับเขาเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้เลยนะครับว่า เราพร้อมจะใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้ไหม ต่อมาครับก็เลยอยากให้มองว่า สิ่งนี้เนี่ยระยะทางทั้งหลายแหล่เนี่ยมันคือโจทย์โจทย์หนึ่ง พอเวลาเราเจอโจทย์ยากๆเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนนะ ความรู้สึกเราชัดเจนต่อเขาขนาดไหนนะฮะ ลองมองระยะทางนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่ง เราก็จะแก้โจทย์ด้วยการเฮ้ยไปหากัน เฮ้ยวิดีโอคอลกัน เฮ้ย ยังไงได้อีก ส่งของไปได้ไหมเซอร์ไพรส์ ต่างๆนานาให้รู้ว่าเฮ้ย เราจริงจังอยู่ เรา เชื่อมถึงกันนะครับ ไม่ใช่ว่า เธอก็ทำงาน ฉันก็ทำงาน no สน no care พิมพ์ไลน์ morning กับฝันดีก็พออะไรประมาณนี้ฮะ มันก็จืดจางกันไปแน่นอนอยู่แล้วครับ ทีนี้ครับสิ่งที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่ไปเจอกันก็ถือซะว่าเป็นการสะสมเวลาดีๆ ที่ได้อยู่ใกล้กันให้มากที่สุดนะครับ เจอกันเนี่ยอย่าทะเลาะกันเลย ก็ใช้เวลาร่วมกันให้เพียงพอตามช่วงเวลาที่เหมาะสม ต่อมาครับผมทีนี้ปัญหาใหญ่สุดของระยะทางไม่ใช่คนนะฮะ มันคือความกลัวครับ และความทุกข์ครับ ความกลัวคืออะไร ความกลัวคือกลัวว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดคำเบสิกนะครับ รักแท้แพ้คนที่อยู่ใกล้เขา กลัวว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้ไปเจอคนนั้นคนนี้ กลัวไปหมด มันเลยเป็นการจิกเขาหรือก้าวก่ายในบางครั้ง หรือมากไปในบางเรื่องนะฮะ มันก็จะส่งผลทำให้เกิดปัญหาในความรักได้จริงๆนะครับ ความกลัวนะ อย่าให้ความกลัวเป็นแรงผลักนะฮะ ให้เขาต้องไปจากเราเลย คือไกลกันก็แย่พออยู่แล้วนะฮะ อย่าให้มีเรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหา สิ่งที่ช่วยได้ก็คือเราต้องมั่นใจมากพอว่าเรารักกันดีอะ แล้วก็เชื่อใจกันให้มากพอนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าเขาจะมีคนใหม่จริงๆ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของเขาแล้วอะ คือเราทำหน้าที่เราดีที่สุดแล้วนึกออกปะ เราเป็นแฟนที่ดีให้อะ เราเคารพสิทธิ์ของคุณอะ แต่ถ้าคุณไม่เคารพความเป็นแฟนกันกับเราเนี่ยก็ตามนั้นครับ สิ่งที่จะช่วยได้อีกก็คือเทคโนโลยีในทุกวันนี้ฮะ ส่งคลิปได้ ส่งภาพได้ รีมายให้เขาจำได้ว่า เอ็งมีค่าเป็นแฟนอยู่นะ ส่งรูปไป ส่งคลิปไป คุยบ่อยๆ ตามความเหมาะสม เพิ่มความน่ารักเข้าไปนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้ากี้เจ้าการหรือ นางยักษ์หรือตัวยักษ์จิกกันตลอดเวลาเฮ้ยใครนู่นไปไหนกลับกี่โมงทำอะไร list มาเป็นข้อๆอะไรอย่างเงี้ย ใครก็อยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะเขารู้สึกว่าโดนคุกคามเกินไปนะครับนี่คือข้อระวังเลยว่าเอ้ยเราก็มีสิ่งที่ต้องทำแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าอีกคนนึงคอยแบบจิกจิกหึงหึงหรือขัดจังหวะทุกอย่างเลยมันก็คงเป็นเรื่องที่น่าเบื่อแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจพอสมควรสำหรับฝั่งที่โดน กระทำแบบนี้นะฮะแล้วความรู้สึกของคนที่มันเป็นห่วงล่ะก็มันเป็นห่วงจริงๆทำยังไงก็ตามที่บอกครับความกลัวนะครับอย่าให้ความกลัวเป็นแรงผลักครับก็ลดลงได้ก็ลดครับเพิ่มความเข้าใจลงไปผสมเข้าไปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรควบคุมได้แต่เราสามารถมีเทคนิคต่างๆได้เพื่อที่ประคับประคองไปได้นะครับ เราบังคับเขาไม่ได้ว่าเฮ้ยแกต้องรักฉันคนเดียวตลอดไปห้ามไปมีความรู้สึกกับคนอื่น บังคับใครไม่ได้ทั้งนั้นครับรักระยะใกล้ก็ทำไม่ได้นะครับ ทีนี้พอมันเป็นรักระยะไกลมันก็เลยต้องแบบเทคนิคเยอะหน่อยควบคุมอารมณ์ให้ได้และความทุกข์ใจของตัวเองควบคุมให้ได้ครับมันมีผลกระทบแน่นอนครับอันนี้คือเรื่องใหญ่พอควบคุมได้ปุ๊บก็เปลี่ยนการที่มันจะเกิดเรื่องแย่ๆให้กลายเป็นเรื่องดีๆมากขึ้นนะครับก็แต่งเสริมเติมเข้าไปในความรัก ให้มากขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับพื้นที่ปลอดภัยมันต้องมีกันทุกคนเนาะก็เว้นระยะห่างให้เขาได้มีสเปซได้คิดเช่นเดียวกันให้เราได้มีสเปซได้ทำตาม ความฝันของเราเนาะไม่ใช่ว่าความสุขทั้งหมดจะต้องขึ้นอยู่กับเขาคนเดียวเอาเป็นว่าทำทุกๆอย่างให้มันเป็น balance ของความรักแล้วก็ของชีวิตควบคู่กันไปนะรักใครคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องทิ้งตัวเองทั้งหมดแล้วไปหาเขาทั้งหมดนะครับเราต้องมีความเป็นตัวเราด้วยนะครับเรามีฝันของเราเรามีความคิดของเราสิ่งที่เราชอบงานที่เรารักแบ่งเวลาดีๆครับนี่คือก้าวขั้นแรกพอถึงก้าวขั้น2 3 4 5วันหนึ่งตกลงปรงใจแต่งงานกัน เราอาจจะคิดอีกแบบอาจจะย้ายได้อาจจะย้ายมาใกล้กันมากขึ้นย้ายงานใกล้กันมากขึ้น หรือเรามีลูกอาจจะไม่ทำงานและอาจจะมาเลี้ยงลูกอาจจะนู่นนี่นั่นอีกมากมายอะครับเพราะงั้นเนี่ยผมพูดในฐานะสเต็ปขั้นแรกที่ความรักก่อตัวและไกลกันจะประคับประคองไปข้างหน้ายังไงดีก็วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาฟัง PODCAST อันนี้นะครับรักทางไกลทำยังไงให้รอดนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับ PODCAST ของคิดในใจมีเรื่องอะไรที่อยากจะให้พูดมีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าสู่กันฟังก็ inbox มาได้ที่เพจคิดในใจหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป YouTube หรือว่า Spotify ต่างๆก็ติดตามได้เลยนะครับเรามีลงทุกช่องทางที่สามารถสตรีมมิ่งได้ นะครับแล้ว EP ต่อไปจะพูดเรื่องอะไรรอติดตามให้ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ